อ้อยบ่มีอ้อยมันบอเลยตรงนี้ ปกติก็จะมีกล้วยอ้อยด้วยนะพี่น้องตามหลักแล้วต้องมีกล้วยอ้อย กล้วยอ้อยไส้ กล้วยอ้อยไส้แหตามหลักจะต้องมีกล้วยมีอ้อยน้ำเนาะนะคะ
เปิดเป็นเนาะคนเปิดโบอยู่
เป็น เป็นตามธรรมเนียมเนาะอันนี้ก็คือมีกล้วยอยู่แต่ว่า อ่าอ้อยอาจจะบ่มีใบ อ๋ออ่าวาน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 มาเก็บมาเก็บ
เอาแม่เตีย
อาจารย์
บ่แม่นอันอันกุญแจ
กุญแจ อาจารย์
อ่ะพี่น้อง อันนี้เป็นพิธีการขึ้นบ้านใหม่เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ เป็นพิธีการขึ้นบ้านใหม่ค่ะ พี่น้องจ้ะเป็น ขึ้นบ้านใหม่ของ พ่อใหญ่เก๊กหรือว่าของญาติพี่น้องของจานโก้เนาะค่ะ ขึ้นบ้านใหม่พรุ่งนี้ก็มี พรุ่งนี้ก็มีหมอลำค่ะ พี่น้อง มือแรกมืออื่นเป็นโต๊ะจีนมือนี้เพิ่นกะ เป็นยางพามค่ะ มือนี้เป็นมือยางพามคือว่ามือขึ้นเนาะค่ะเนาะมืออื่นเป็นมือฉลองค่ะ อ่ะเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ พาไปกับไป บ้านเลขที่เท่าใดน้อเนาะ
หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้าบ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้าเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ บ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้าเนาะค่ะเนาะจ้ะ มา นี่ได้เงินแล้ววันที่นี่ ได้เงินได้เงินพี่น้องเพิ่นวานเงินวานทอง หาบเงินหาบทอง ขึ้นเฮียนขึ้นซ่าน โอ้ พุ่นน่ะย่างรวยรวยพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเนาะค่ะเนาะ อ่ะ วันนี้เป็นวันสันไม่ได้ได้จักรอบแล้วจ้าเนี่ย โอ้รอบสุดท้ายเนาะ อืมรอบสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ เป็นบ้านของ ญาติของอาจารย์โก้ค่ะ พี่น้องคะ เจตูกะ เพิ่งจะได้มาเพราะว่าไปเติมแก๊สของเพิ่นให้เพิ่นของก็มาแม่ครัวเพิ่นแก๊สหมดค่ะ แม่ครัวแก๊สหมด ก็เลยเพิ่งจะเติมเพิ่งจะไปเติมแก๊สมาจ้ะ
สาม
ลูกหลานเด้อมาเจ้าวันจังถาม
สามไหม
โอ้ยเมื่อย
เออขันเมื่อยก็นั่ง
โอ้มาแต่ไหนน้อยพ่อป้าเอ้ยคือคนไทยพ่อข้ามาไกลมาหลายแต่น้อ
มาเด้อมาเด้อ
ไกลๆจะขอนั่งก็จะเมื่อย
มาตั้งแต่ตั้งแต่น้อห้าบาท
เออนั่ง
เมื่อยแล้ว
นี่นี่
เมื่อยแข้งเมื่อยขาที
โอ้
สิพากันไปไสมาไสเนาะบาดนี่
แม่นแม่น
พวกผู้ขามาแต่บ้านมันคำพ้อง
โอ้
ได้ยินข่าวว่าลูกหลานนี่ก็เพื่อนไม่ใจกับเบี้ยงเข็มแต่นี่
ใส่หญ้าเต็ม
เออใจฉันทับใจฉันใจเข็มเออ
เออใส่ฉันไทยน้ำ เออ มีส่วนทุแนวละ
เออว่าสิมาทุกคำเอาว่า อ่าพุทธมาทานำเอาพระธรรมมาทรงเอาพระสงฆ์มาป้อมมาไว้รักษา
โอ้มีแต่แนวดีๆตัวเดียวมาแม่
เอ
สาธ
อแนวนำมา
โอ้ยอมรับ
ุ
เมื่อนี้
แน่ เออโอ้
มีเหียลูกท้องม่องลูกวัว เออพร้อมทั้งใจยิ่งพร้อมหมูหมาเป็ดไก่ไหไปแดกสีลาน้ำใหม่ปูตุอัน
เออนี่ไฟขามาใส่มานำบ่หรอ ไฟขามาใส่ก็มาตัว
ขันเงินพร้อมขันทองบ่เขินขาดขาดเสียพร้อมหมอนไล่หน่อยของน่วม
โอ้โหโอ้มีแต่แนวดีๆเอามาเออเออ
เดี๋ยวมานั่น
เออ
เอ
ไฟขามาใส่ก็มาหลายตัวพ่อตา
อเอามาหลายเอามาเบิดส่วนทูแน้ว
โอ มาเห็นแล้วกินเนี่ยไม่ใส่หญ้าเต็ม
เอ อเฮียนไม่ใช่หยาเข็มจะเรียกมาขับมาพูดให้ลูกให้หลาน
เออ ครับผม
เออแนวบ่มาน่ะมันแนวทุกข์แนวยากแนวอึดแนวอยาก
เอออย่ามาเด้อแนวทุกแนวยากเอาแต่แนว
เออบ่มาดอกบ่มาเอาแนวขับแนวคูน
รวยๆแนวกำแนวคูณมา ให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวย
ให้อยู่ดีมีแห้งกับตัวเออจะเลื่อนเลย
ให้เจริญสุขภาพแข็งแรง ว่าลูกหลาน
ดูเรื่องหรืออย่างตัวเนาะ
เออแล้วล่ะขอเชิญเด้อพี่พ่อป้ามบาทเนี่ยเอา
เออ ไว้เฮียนนี่มีชื่อเด้เนาะ
ซื้อเออใส่ซื้อมาหรือบ่
โอ้มีชื่ออยู่เด้นี่เนาะ
เออ เออ
โอ้ยเฮียนหลังนี่ชื่อว่าเฒ่าคำคูณเฒ่าบุญมั่นตัวนี้แหม
เออเออเอาเอา
เอ อน่ะบันไดนี่ชื่อว่าเฒ่าบุญคงเด้นี่เนาะ
เออเอา
เออขางตรงชื่อว่าเฒ่าองอาจ ระเบียงขึ้นกาดนี่ชื่อว่าเฒ่าบุญเย็นตัวนี้
เออ
เนาะ
เอาแม่นล่ะภาษาแม่นล่ะ
เออฝาเส้นนี่ชื่อว่าเฒ่าสัตว์คือ
พ่อพามเอ้ย
เออดังกะโยคือนี่ชื่อว่าเฒ่าอลำเอออละไมโอนเฒ่าบุญแสง เออฝาละแนงชื่อว่าเฒ่าอละไม อกไก่นี่ชื่อว่าเฒ่าบุญผมปั่นล่มชื่อว่าเฒ่าลาบุญหนาเถอะนี่ เอ
โอ้แต่สีงามๆตัวนี้แม่
อหลังคาชื่อว่าเฒ่าปกป้องนางหน้าต่างนั่นชื่อว่าเฒ่าบุญใสว่าเสา
อืม
เออกกเสานี่ชื่อว่าเฒ่าบุญซ้ำอ่าง
โอ้แต่สีงามๆจริง
เอ อสร้างขึ้นแล้วงามดียองตองบุญมั่นขวนเยิน
เออ
นอนกลางคืนสิฝันดีมีสุขนอนกลางเว้นสิบ่มีโรคมาเบียดเบียน
เออ
นี่ล่ะเฮียนพระอินทร์เพิ่นแกงเพิ่นยังแบ่งมาให้เป็นมูล ใครได้อยู่คำคูณมูลมังรถลางสั่งอาของใส่เต็มถุนข้าวเปียกมูลเต็มสางเต็มเหล้าเอามาเลี้ยงลูกเต้าอยู่ซูมกินเย็นเพราะก็สิบ่เห็นในบ้านนี้เว้นก็สิบ่มาใกล้
โอ้แม่น บ่มาใกล้เลยมันต่อไปเออเอาเอาเอา
มีแต่ได้กับได้มีแต่ดีกับดีผู้เจ้าต้องหลงท่องคำลำคาวาสนาทรงให้มีเงินใช้ บ่ขาดถงเนี่ยบาทนี่เนาะ
เออสาธุเออ
ว่าจังไหนหมู่เพิ่นเพิ่นอนุญาตเด้อเชิญเราเด้บัด
อนุญาตเด้อพ่อพาม
เอ อใจโยใจโย
อนุญาตแล้ว
อ้าวใจโยไปหั่นขึ้นไป
พ่อพามขึ้นมา
ว่าขึ้นไปแล้ว
อีหยังก็จ้า บ้านเลขที่เท่าใดก็จ้า
หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้าเอาคืองามแท้น้อบ้านเลขที่นี่เนาะ หนึ่งสี่เก้าเด้อพี่น้องเด้อบ้านเลขที่ก็ได้ สวยมากเลยจ้า เอาเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะจะเป็นพิธี พราหมณ์เพิ่นจะสวดจังใดเฮาก็จังรอฟังนำกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ้านเลขที่
เออนั่งกันนะ
หนึ่ง
นั่งกันเอา
เก้าสี่
หนึ่งสี่เก้า
เอา หนึ่งสี่เก้าว่าแม่นสิกลับแล้วบ่พี่น้องว่าแม่นถูกแล้วบ่คัน
นี้
หนึ่งสี่เก้าค่ะเนาะค่ะเนาะจ้ะ
มาเด้อมา อ่าอ้อมเขาอ้อมสวนให้เจ้าของบ้านอ้อมเขาอ้อมสวนให้ลูกให้หลานเออเดี๋ยวนี้เวลาก็พอดีต้องว่านพอดีเนาะ เออ พอดีพอดี เดี๋ยวหาเนี่ยมันมา
แน่นอนดีกว่า
พุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวาธัมโม ธัมมังนัมสสาม
มันมันไม่มีตัวล็อกนะคะ
ิ อุปฏิปันโน
มันไม่มีตัวล็อก
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
มันอันตราย
สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะติชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ธัมมังอายุวัฒนังติชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังติชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังติชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังติชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ สาธุคุณอุเบเจ้าทั้งหลายพ่อแม่นางธรณีผู้มันปกปักรักษาอยู่ที่ดินบนนี้อยู่เฮือนซ่านบนนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในเชิญเทวดาพ่อแม่นางปู่ย่าตายายพ่อพี่พ่อน้อง
เลขที่ตัวใดจ้า
บ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้าจ้า
จัดพระพระขาวมีของ
หนึ่งสี่เก้า
ของหวาน
จ้า
โอ้คือเลขที่เลขงามแท้
มีผ้าขวนมีเหล่ากองแก่ไก่มวยมีหมาก
งามแล้วเนาะหนึ่งสี่เก้าแม่
เป็นตาบ่
มีผู้พัน
จัดค่ะ
คือได้เชิญเทวดา
จัดเลย
จัดเลยค่ะ จัดเลยค่ะ
ของเมือง
เอาพี่น้อง เอฟ ซีค่ะ
อ่า
ของเมือง
ขออนุญาตลงหันเด้อค่ะเด้อรวยๆกันสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะหนึ่งสี่เก้า
ทั้ง ทั้งน้อง ขอให้อยู่เย็นเป็น